จิตที่ตั้งไว้ชอบณตังมาตาปิตากะยิราอัญเยวาปิจะยาตกา สัมมาปณิหิตังจิตตังเสยโสตนังตะโตคะเร มารดาบิดาหรือญาติทั้งหลายย่อมกระทำสิ่งนั้นให้ไม่ได้แต่จิตที่ตั้งไว้ชอบย่อมทำให้ได้ และทำบุคคลให้เข้าถึงฐานะอันประเสริฐยิ่งกว่าที่มารดาบิดาจะพึงให้ได้ อธิบายความ คำว่าสิ่งนั้นในพระคาถานี้หมายถึงความประเสริฐหรือคุณความดีตั้งแต่เบื้องต่ำถึงเบื้องสูงกล่าวคือนิพพานสมบัติ จริงอยู่มารดาบิดาเหมือนญาติอันเป็นที่รักอาจมอบทรัพย์ให้เลี้ยงชีพสบายไปชาติหนึ่งแต่ก็ชาติเดียวเท่านั้นไม่สามารถให้ข้ามภพข้ามชาติได้ แต่จิตที่บุคคลตั้งไว้ถูกแล้วย่อมทำให้ได้สมบัติทั้งที่เป็นโลกิยะโลกุตระให้ได้สักการะความนับถือเกียรติยศและอื่นๆอีกมากมายอันอยู่เหนือวิสัยที่มารดาบิดาจะพึงให้ได้ จิตที่ตั้งไว้ถูกจึงมีคุณค่ามาก บุคคลจะได้สวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติก็เพราะจิตที่ตั้งไว้ถูกแม้มนุษย์สมบัตินี้ก็เหมือนกัน พระศาสดาตรัสพระพุทธพจน์นี้ขณะที่ประทับอยู่ณเมืองสาวัตถี ทรงปรารภพระโสรยะเถระผู้มีประวัติแปลกพิสดารมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องพระโสรยะเถระ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ในกรุงสาวัตถี ลูกชายของเศรษฐีคนหนึ่งในโสรยนคร นั่งบนยานน้อยกับสหายรักไปสู่ท่าน้ำเพื่ออาบ ขณะเดียวกันนั้นพระมหากัจจายนะเถระเข้าไปบิณฑบาตในนครโสรยะเหมือนกัน ลูกชายเศรษฐีเห็นพระมหากัจจายนะผู้มีผิวเพียงดังทองคำจึงเกิดความคิดขึ้นว่า พระเถระรูปนี้สวยจริงหนอควรเป็นภรรยาของเราหรือภรรยาของเราพึงมีผิวงามอย่างพระเถระรูปนี้ พร้อมกับความคิดนั่นเองเพศชายของเขาหายไปเพศหญิงปรากฏขึ้นเขาละอายจึงลงจากยานน้อยหนีไป หนีไปยังเมืองตักกศิลาแม้สหายของเขาที่นั่งไปด้วยกันและ ชนบริวารก็จำไม่ได้ เพียงแต่พูดกันว่าอะไรนั่นอะไรนั่น สหายของเธอเมื่อไม่เห็นเธอก็เที่ยวค้นหาแต่ไม่เจอ คนทั้งหลายช่วยกันค้นหาเท่าไรก็ไม่เจอ มารดาบิดาของเธอจึงคิดว่าบุตรชายของตนตายแล้วจึงร้องไห้ และทำมตกภัตคืออาหารถวายแก่ สมณะอุทิศแด่ผู้ตาย นางเห็นพวกเกวียนไปสู่ตักกศิลาหมู่หนึ่งจึงเดินตามเขาไป พวกเกวียนเห็นแล้วจึงกล่าวว่า นางเดินตามพวกเราไปทำไมเล่า พวกเราไม่รู้จักว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใคร นางบอกว่าขอให้เขาขับยานไปเถิดเธอจะเดินตามไปเรื่อยๆ แต่พอเดินนานเข้าก็เหนื่อยนางจึงถอดแหวนออกจากนิ้วส่งให้นายเกวียนเป็นค่าโดยสารขออาศัยไปด้วย ชายเกวียนเห็นนางอย่างประจักษ์แล้วคิดว่า บุตรชายเศรษฐี นายของพวกเรายังไม่มีภรรยา สตรีนี้เหมาะสมกับบุตรแห่งนายของเรา หากเราเสนอสตรีผู้นี้และนายชอบพวกเราคงจะได้รางวัลงาม เมื่อไปถึงนครตักกศิลาพวกชาวเกวียนก็ทำอย่างที่คิด ลูกชายเศรษฐีขอดูตัว เมื่อเห็นนางมีวัยเหมาะกับตนและมีรูปงามน่าพึงใจมีความรักเกิดขึ้นจึงรับไว้เป็นภรรยาตน พระอรรถกถาจารย์กล่าวแทรกไว้ตอนนี้ว่า ชายชื่อว่าไม่เคยเป็นหญิงหรือหญิงไม่เคยเป็นชายย่อมไม่มีในสังสารวัฏอันยาวนานนี้ชายประพฤติผิดในกามล่วงละเมิดในภรรยาของผู้อื่นแล้วเมื่อตายย่อมตกนรกนานปีเมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ย่อมเกิดเป็นหญิงร้อยๆชาติแม้พระอานนทเถระเอง ผู้มีบารมีอันบำเพ็ญมาแล้วตั้งแสนกัปท่องเที่ยวอยู่ในสงสาร คราวหนึ่งเกิดในตระกูลช่างทองได้กระทำกาเมสุมิจฉาจารตกนรกแล้วด้วยเศษกรรมที่ยังเหลือต้องเกิดเป็นหญิงถึงสิบสี่ชาติ และถึงการถอนพืชคือเป็นหมันถึงเจ็ดชาติ ส่วนหญิงเมื่อต้องการเป็นชายพึงทำบุญทั้งหลายมีทานเป็นต้นคลายความพอใจในความเป็นหญิงตั้งจิตอธิษฐานว่า ด้วยอานุภาพแห่งบุญนี้ขอข้าพเจ้าพึงกลับได้ อัตภาพเป็นชาย เมื่อทำกาละแล้วย่อมได้อัตภาพเป็นชาย อันหนึ่งหญิงที่ปฏิบัติสามีดีประพฤติต่อสามีประหนึ่งเขาเป็นเทวดาของตนเมื่อต้องการเป็นชาย บุญกุศลนั้นย่อมอำนวยผลให้เป็นชายสมปรารถนา ส่วนบุตรชายเศรษฐีเมืองโสระยะนี้ยังจิตอกุศลให้เกิดขึ้นในพระเถระจึงกลับอัตภาพเป็นหญิงในทันที ในการแต่งงานใหม่ครั้งนี้นางได้บุตรอีกสองคนรวมกับบุตรอีกสองคน เมื่อสมัยเธอเป็นชายเป็นสี่คน ต่อมาบุตรชายเศรษฐีผู้เป็นสหายของนางเดินทางด้วยเกวียนจากโสระยะไปยังตักกศิลา นางยืนดูอยู่ที่ปราสาทมองเห็นแล้วจำได้ จึงให้คนใช้ไปเชิญมาต้อนรับเป็นอันดีด้วยเครื่องบริโภคอันมีรสเลิศต่างๆเมื่อเสร็จแล้วผู้เป็นอาคันตุกะจึงถามว่า นางผู้เจริญท่านต้อนรับข้าพเจ้าเป็นการใหญ่ท่านรู้จักข้าพเจ้ามาก่อนหรือส่วนข้าพเจ้าเองขอสารภาพว่าไม่เคยเห็นท่านมาก่อนเลย ท่านเป็นชาวโสระยะไม่ใช่หรือนางถามใช่นางผู้เจริญ นางได้ถามถึงบิดามารดาภรรยาของนางและบุตรชายทั้งสอง อาคันตุกะตอบว่าท่านเหล่านั้นอยู่สบายดีและถามต่อว่านางรู้จักท่านเหล่านั้นได้อย่างไร นางได้เล่าเรื่องแต่หนหลังให้ฟังโดยสิ้นเชิง อาคันตุกะเชื่อและกล่าวว่าสหายเธอทำกรรมหนักเสียแล้วทำไมเธอไม่บอกฉันเล่าก็เธอให้พระเถระยกโทษให้แล้วหรือ ยังเลยฉันยังไม่เคยพบท่านอีก หลังจากนั้นเธอทราบไหมว่าเวลานี้ท่านอยู่ที่ไหน ท่านอยู่ที่โสระยะนครนี้เองอาคันตุกะตอบฉันจะจัดการฉันจะจัดการให้เธอขอขมาท่าน เขาไปนิมนต์พระมหากัจจายนะพระเถระเพื่อฉันที่บ้านของสหายในวันรุ่งขึ้น พระเถระรับนิมนต์แล้ววันรุ่งขึ้นไปยังเรือนนั้น สหายผู้เป็นอาคันตุกะอังคาสท่านแล้วนำหญิงสหายมามอบลง มาหมอบลงแทบเท้า พลางกล่าวว่า ท่านผู้เจริญขอได้โปรดให้อภัยแก่หญิงสหายของข้าพเจ้าด้วย อะไรกันนี่พระเถระถาม เขาเล่าเรื่องทั้งปวงให้ท่านทราบ พระเถระกล่าวว่าจงลุกขึ้นเถิด อาตมาภาพยกโทษให้ เพศชายเดิมปรากฏขึ้น สามีของเธอคือบุตรเศรษฐีเมืองตักกศิลากล่าวว่า สหายผู้ร่วมทุกข์เด็กชายสองคนนี้เป็นบุตรของเราทั้งสองเขาออกจากท้องของเธอและอาศัยฉันเกิด เราทั้งสองจะเป็นเพื่อนกันอยู่ในนครนี้แหละเธออย่าคิดอะไรมากเลย ผู้กลับเพศกล่าวว่า ผู้ร่วมทุกข์ของฉันฉันถึงความแปลกกว่าผู้อื่นถึงสองครั้งคือเดิมเป็นผู้ชายแล้วกลับเป็นผู้หญิงและเป็นผู้ชายอีกในอัตภาพเดียวเมื่อก่อนนี้บุตรสองคนอาศัยฉันเกิดแล้วมาบัดนี้บุตรอีกสองคนเกิดจากท้องฉัน สหายฉันคิดถึงเรื่องนี้แล้วไม่อยากอยู่ครองเรือนอีกต่อไปฉันอยากบวชในสำนักของพระเถระ ขอให้เด็กสองคนนี้เป็นภาระของเธอ ดังนี้แล้วจูบบุตรทั้งสองลูบหลังแล้วมอบให้บิดาของเขาออกบวชในสำนักของพระเถระ พระมหากัจจายนะเถระให้เธอบวชแล้ว พาจาริกไปโดยลำดับจนถึงเมืองสาวัตถีราชธานีแห่งแคว้นโกศล คนทั้งหลายเรียกท่านว่าพระโสรยะเถระ เรื่องของท่านแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วคนทั้งหลายเห็นเป็นเรื่องแปลก จนพากันมาถามท่าน พวกแล้วพวกเล่าว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นจริงหรือท่านตอบว่าจริงเขาถามต่อไปว่า ในบรรดาบุตรสองประเภทคือประเภทที่อาศัยท่านเกิดและประเภทที่เกิดในท้องของท่าน ท่านรักลูกประเภทไหนมากกว่า ท่านตอบว่ารักลูกในท้องมากกว่า เมื่อถูกถามอยู่เนืองๆและตอบอยู่เนืองๆในเรื่องนี้ท่านก็เกิดความรำคาญเอือมระอาจึงพยายามปลีกตนออกไปจากหมู่อยู่แต่ผู้เดียวทำความเพียรไม่ย่อหย่อนตั้งความสิ้นความเสื่อมในอัตภาพ ไม่นานนักได้บรรลุพระอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย หลังจากนั้นเมื่อมีคนมาถามท่านว่าในบุตรสองพวกท่านรักบุตรพวกไหนมากกว่า ท่านตอบว่าความสิเนหาในบุตรไม่มีแก่ท่านแล้ว ภิกษุทั้งหลายสดับเรื่องนั้นแล้วเข้าใจว่าพระโสรยะพูดพยากรณ์อรหัตคืออวดมรรคอวดผลจึงนำความกราบทูลพระศาสดาพระตถาคตเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายบุตรของเราพูดอวดมรรคอวดผลก็หาไม่ได้เพราะตั้งแต่บุตรของเราเห็นมรรคด้วยจิตที่ตั้งไว้ชอบแล้วเธอก็หมดความสิเนหาในบุตร ภิกษุทั้งหลายจิตที่ตั้งไว้ชอบย่อมให้สมบัติที่มารดาบิดามิอาจให้ได้ดังนี้แล้ว ตรัสพระคาถาว่าณตังมาตาปิตากะยิราเป็นอาทิมีนัยยะดังได้พรรณนามาแล้วแต่ต้น จิตตวัควรรณนา จบเพียงเท่านี้